สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะคะสำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมค่ะ ช่องของนารายึดบัญชีตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 มกราคมถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกุมก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานกับไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ เดี๋ยวในเดือนกุมภาพันธ์นาราจะอ่านครึ่งเดือนหลังไปเลยนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมก็จะอ่านให้เต็มเดือนนะจ๊ะ โอเค เรามาดูในเรื่องโหราศาสตร์นะคะดวงดาวก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบให้เนาะ เอาเดือนกุมภาพันธ์ก่อนนะคะ การโคจรของดวงดาวเนี่ยในช่วงประมาณ วันที่ 3 กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ ก็คือว่าดาวพุธมันเดินหน้าเนาะในเรื่องของคุณเนี่ยจะไปเกี่ยวข้อง ในลักษณะของ การทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของ พี่น้องนะคะ ในเรื่องของบริวารนะคะ อันนี้คือจะมีประเด็นปัญหาที่ทำให้เครียด หรือมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินนะคะ หรือมีรายจ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะเนาะในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วดาวการเงินของคุณเนี่ยคือดาวเนปจูนเนาะ การเงินของคุณถ้าเทียบกับช่วงจังหวะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการเงิน แต่อาจจะเป็นในลักษณะคือได้เงินมาแล้วอาจจะใช้จ่ายหมดไปนะคะ ในลักษณะคือบางคนก็อาจจะหมดไปกับลูกๆ หมดไปกับเด็กๆนะคะ หมดไปกับ คนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้มีลูกไม่ได้มีเด็กเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องในลักษณะคือกินเที่ยวนะคะ บุฟเฟ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายเฮฮาเนาะ อาจจะเป็นในลักษณะคือเงินเข้ามาแล้วคุณก็อาจจะใช้จ่ายเยอะหรือหมดเยอะไปในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยัง มีมุมที่ยังต้องจ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางที่ดีก็อยากจะให้นะคะ save money ไว้เนาะนะคะ ต่อไปนะคะ เท่าที่นาราเห็นเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลใจเนี่ยนะคะ น่าจะมาในลักษณะคือ การเงินหนี้สินนะคะอันนี้คือมีเรื่องให้คุณต้องคิดหรือมีเรื่องให้คุณต้องในลักษณะคือต้องบริหารจัดการการเงินดีๆหรือหลายๆคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการที่ต้องไปจัดสรร ในเรื่องของสินสมรสนะคะเงินหุ้นเงินประกันเงินพันธบัตรมรดกนะคะอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้หรือมีเรื่องที่ ให้ต้องคิดนะคะในลักษณะเหล่านี้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าแล้วมันจะทำมุมดีเมื่อไหร่ทำมุมคลายเมื่อไหร่เนี่ยนารามองว่า ให้ดาวพุธมันย้ายออกจาก ราศีกุมก่อนดีกว่านะคะซึ่งดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ ราศีกุมเนี่ยก็คือช่วงวันที่14กุมภาพันธ์นะคะในเรื่องของหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการงานนะคะการงานเนี่ย ดาวการงานของคุณจริงๆคือดาวจันทร์เนาะแต่ว่าจันทร์มันเปลี่ยนราศีทุกๆ2วันครึ่งอันนี้ก็จะไม่ได้อ่านไปเนาะแต่ว่าก็จะอ่านเป็นดาวเสาร์แทนเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนากุมราศีกุมด้วยเนี่ยเครียดด้วยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องภาระหนี้สินหรืออะไรที่คุณต้องแบกรับอยู่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องการงานด้วยที่ทำให้คุณเครียดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีนี้เนี่ย มันก็ยังเกี่ยวเนื่องไปยังเดือน ก็ยังมีมันเรียกอะไรต่อเนื่องไปยังเดือนมีนาคมอยู่นะคะในเรื่องของการงานมันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเอกสารอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องให้คุณต้องเคลียร์หรือว่าเป็นในลักษณะคืองานที่คุณจะทำเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงตลอดเวลามันเลยทำให้คุณท้อมันเลยทำให้คุณเครียดไม่รู้จะทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นในลักษณะมันมีความกดดันเข้ามาด้วยในเรื่องของการงานซึ่งอาจจะมาในลักษณะของความคิดงานไม่ออกหรือคิดไปแล้วก็โดนแก้ไม่ถูกใจเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ ในเรื่องของการงานนะคะมันมีภาวะกดดันอยู่นะเท่าที่เห็นเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้มันอยู่ในเรือนวินาศนะคะช่วงเดือน สัปดาห์ที่2ของกุมภาพันธ์ไปนะคะไปจนถึง ประมาณวันที่เกือบปลายเดือนมีนาคมมันมีภาวะเครียดและภาวะกดดันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆนะคะก็คืออดทนไปก่อนพอดาวอังคารมันย้ายออกจากราศีมังกรเนี่ยทุกๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ภาวะในเดือนนี้จริงๆแล้วของคุณเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการจัดสรรเงินการบริหารจัดการเงินนะคะการงานก็ปล่อยวางได้ปล่อยวางไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเมื่อดาวมันทำมุมคลายนะคะการเงินเดือนนี้ไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าก็ประหยัดนิดนึงอย่างที่นาราได้กล่าวไปนะคะเพราะว่ามันเป็นภาวะเงินที่เข้ามาแล้วเราก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะต่อไปนะคะในเรื่องของ เดือน มีนาคมนะคะเดือนมีนาคมเนี่ยนะดาวอังคารมันย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วนะคะทีนี้มันยังทำมุมฉากอยู่นะคะของในเรื่องของดาวยูเรนัสเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารมันเป็นดาวในเรื่องของการสื่อสารนะคะโดยระวังมีปัญหากับพี่น้องนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางอันนี้ก็ต้องวางแผนล่วงหน้าดีๆเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้เราต้องไปเคลียร์ต้องไปแก้หรือการเดินทางระยะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีประเด็นให้เราแบบต้องหงุดหงิดใจอยู่เพราะว่าอังคารมันเป็นดาวเจ้าเรือน3ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพี่น้องของเราเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราระวังมีปัญหาผิดใจกันการใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงใส่กันอันนี้ก็ต้องระวังมันจะมีเรื่องให้เราหงุดหงิดเพราะฉะนั้นในช่วงพอเข้าเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะคือมันมีความกดดันมาจาก คนในบ้านคนในครอบครัวอันนี้ก็ อ่านตามดวงดาวเนาะมันเป็นในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ สิ่งที่ทำมุมดีจริงๆเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเงินยังทำมุมดีไปจนถึงเดือนมีนาคมมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาการเงินเข้ามานะคะทำมุมที่ดีถึงยูเรนัสเนี่ยบางคนนะคะก็ได้ในลักษณะคือ มีคนมา support ในเรื่องของการเงินอยู่ดีๆก็ได้เงินนะคะหรืออาจจะเป็นผลมาต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วก็คือเรื่องของการเคลียร์มรดกทรัพย์สินหนี้สินนะคะมันจะเป็นการได้มาจากทางบ้านจากครอบครัวซึ่งไม่ได้มาจากการเสี่ยงนะคะในเรื่องของการเงิน แล้วก็ ดาว ถึงตรงไหนอีกที่เห็นจริงๆแล้วเดือนกุมภาทำมุมคลายขึ้นเยอะเนาะส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยคือต้องอดทนอีกนิดนึงเนาะถ้าใครดูคลิปรายปีของนาราแล้วอะค่ะ คือเสาร์มันยังฉากยูเรนัสในเรื่องของการงานมันมีเกณฑ์ในลักษณะคือความเครียดความกดดันอยู่สำหรับปีนี้ไปจนถึงปีครึ่งนะคะถ้าถามว่ามีเกณฑ์อยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนงานได้ไหมจริงๆอะถ้าคุณจะเปลี่ยนงานเนี่ยบางคนหลายคนเปลี่ยนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถามว่าปีนี้เนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหมให้ไปดูคลิปรายปีดีกว่านะคะที่นาราได้อ่านไว้เนาะมันมีจังหวะเวลาที่ควรเปลี่ยนและไม่ควรเปลี่ยนอยู่แต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะปีนี้เปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นหรือถ้าทำงานเดิมอยู่เนี่ยให้อดทนไปก่อนก็จะมี ผล สิ่งที่คุณทำมาแล้วอดทนมามันจะออกดอกออกผลแน่นอนแต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนหน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมเนาะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าการโคจรของดวงดาวเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมันยังอยู่ในราศีมีนเนี่ยก็คือเดือนกุมภามีนายังโดดเด่นในเรื่องของการเงินอยู่เนาะ ถ้าใครรอคอยเงินตกเบิกเงินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเงินของคนอื่นเนี่ยจะได้มาจริงๆแล้วเนี่ยก็ช่วงประมาณ18มีนานะคะเพราะว่ามันจะมีฟูลมูนในราศีกันเนาะ ซึ่งเป็นเรือนที่8ของคุณบางคนอาจจะจบปัญหาเคลียร์หนี้สินหรือเป็นจังหวะเวลาที่อยากจะเคลียร์หนี้สินก็ได้นะคะช่วงนั้นเนาะ มาดูไพ่กัน ไพ่ใบแรกนะคะ ดาวไม่ได้ทำมุมแย่ขนาดนั้นการเงินมาเห็นไหมคะนาราบอกแล้วว่าเดือนนี้การเงินไม่ได้แย่แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะคะก็ happy เนาะคนมัน happy ก็ต้องใช้สิครับนาราใช้ได้นะ ใช้ได้แต่ว่าก็ จัดสรรเงินดีๆแล้วกันเนาะ โอ้มีไพ่ใหญ่ขึ้นมากี่ใบแล้วเนี่ย ใบสุดท้ายใบสรุปนะคะ ว้าวต้องมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับเดือนนี้ดูจากไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะมีไพ่ Major Arcana มา1 2 3ถึง4ใบเลยนะคะเพราะนั้นมีอิทธิพลมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะคะในเรื่องของการงานและการเงินแต่ดูแล้วเนี่ยจากหน้าไพ่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอไพ่ clarify การเงินนะคะเป็นไพ่ Oracle เนาะ โอเคค่ะ มาในเรื่องของการงานก่อนนะคะที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะได้รับหน้าที่เพิ่มเติมนะคะทำงานหลายเขาเรียกอะไรถือโปรเจกต์2โปรเจกต์นะคะหรือบางคนเนี่ยได้ทำงานปิดจบโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งไปแล้วเหลือยังมีอีกงานหนึ่งที่ยังทำค้างอยู่นะคะแล้วก็นารามองว่าหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่มาแล้วนะคะสถานการณ์ที่ผ่านมาบางคนอาจได้ข่าวในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงโยกย้ายนะคะการได้เริ่มต้นใหม่บางคนมีเกณฑ์ว่าได้เริ่มต้นงานใหม่เมื่อไม่นานมานี้หรือเร็วๆนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะสำหรับคนที่ยังว่างงานเนาะ นะคะสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆอย่างดีขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะงานอาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะอาจจะดูกดดันหน่อยแต่นาราเห็นไพ่ The Magician ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณมีพร้อมนะคะที่มีพร้อมทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนู่นนี่นั่นคน support นะคะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนในลักษณะคือเจ้านายหรือ คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตสูงกว่าแต่อาจจะวุ่นวายในเรื่องของลูกน้องบริวารอยู่บ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณก็ control ได้ในเรื่องของการงานนะคะระวังภาวะใจร้อนด้วยนะช่วงเดือนมีนาคมพูดอะไรอาจจะพูดตรงๆไปหน่อยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังมีไพ่ขึ้นมาเนี่ยไพ่9เหรียญเนี่ยหมายความว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณก็ค่อนข้างพอใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะมีไพ่9ถ้วยขึ้นมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาเนี่ยคุณโอเคหมดแล้วนะคะมีเจ้านายมีคนคอย support นะคะมี คนคอยช่วยคุณนะคะในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินเนาะมีเกณฑ์ว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือเป็นจังหวะเวลาที่หลายๆคนอาจจะได้ไปทำงานในลักษณะคืออาจจะไม่ใช่เวเดิมนะคะอาจจะเป็นในลักษณะคืองานที่เรายังไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนะคะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะเข้าที่แน่นอนเนาะในเรื่องของการงานนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะหรือบางคนต้องย้ายนะคะไปทำงานที่ไกลขึ้นก็ได้นะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องขององค์กรของเรานะคะเนาะมันมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายแน่นอนนะคะเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้เนาะ ต่อไปนะคะมาในเรื่องของการเงินไพ่ตรงกลางขึ้นมาชัดเจนมากว่าการเงินของคุณไม่ได้มีประเด็นปัญหาประกอบที่ผ่านมาการเงินของคุณดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะในเรื่องของสถานการณ์จากอดีตเนาะคือมันมีเงินเข้ามีช่องทางของ การเงินเข้ามาหรือบางคนได้งานใหม่แล้วได้เงินที่ดีกว่านะคะคุณโอเคแหละกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือรายได้ที่มีอยู่แต่ถามว่ามันไม่ได้มาจากโชคลาภนะการเงินของคุณมันมาจากการที่คุณพยายามนะคะจัดสรรต่างๆนานาคุณดิ้นรนด้วยตัวเองหมดเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการเงินของคุณยังมั่นคงและดีอยู่นะคะมันมาจากการงานซะมากกว่านะคะบางคนหมดเงินไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ อันนี้มันก็ต้องมีอันนี้มันก็ต้องใช้คือแบบอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของภาวะการเงินนิดนึงนะคะทุกอย่างมันจำเป็นหมดเราบอกว่าของมันจำเป็นต้องมีเนาะนะคะอันนี้เข้าใจเนาะจริงๆเราก็อยากจะให้โฟกัสว่าอะไรจำเป็นจริงๆแล้วก็ซื้ออันนั้นดีกว่านะคะเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะเป็นไพ่ ของการเงินเนี่ยเป็นไพ่ของรู้สึกผิดนะคะขึ้นมาเนาะเป็นไพ่ Oracle เขาบอกว่าเรายอมคนอื่นเพราะกลัวเป็นคนไม่ดีไม่มีใครรักเรารู้สึกด้อยกว่าจึงใช้เงินมาเติมเต็มเนี่ยมันเป็นการใช้เงินเติมเต็มนะช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะเนี่ยมันโอเคเนี่ยคุณพอใจก็ฉันหาเงินมาเองฉันก็จะใช้อันนี้คือไม่ผิดนะแต่ว่าคนเราเนาะก็ไม่ได้ขาขึ้นตลอดนะก็ต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงที่หาเงินได้ก็จัดสรรการเงินดีๆเก็บเงินนะคะเหลือแล้วค่อยใช้ดีกว่าเนาะแต่โดยรวม energy ของไพ่การงานการเงินในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเป็น energy ที่ดีมากๆนะคะแต่ระวังภาวะมีปากเสียงเนาะช่วงจังหวะเวลาที่ดาวมันโคจรที่ดาวอังคารมันทำมุมเสียถึงดาวยูเรนัสอันนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะคะคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะพูดตรงๆก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังภาวะนี้เนาะสิ่งที่นาราจะเตือนนะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงการงานการเงินนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงการงานการเงินประจำเดือนเมษายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ